ขณะที่เรื่องของการเดินหน้าจัดระเบียบพื้นที่ทั้งผิวจราจรนะคะ และก็ทางเท้าล่าสุดเทศบาลนครหาดใหญ่ ลงพื้นที่จัดการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยลงพื้นที่ไปที่บริเวณถนนนิพัทธ์อุทิศ 3 เพื่อที่จะขอความร่วมมือนะคะจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ นายอามัดเบนอาลีนะคะรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ลงพื้นที่พร้อมคณะทำงานค่ะ ไปตรวจดูพื้นที่ผ่อนผันบริเวณถนนนิพัทธ์อุทิศ 3 โดยขอความร่วมมือประชาชนผู้เป็นเจ้าของอาคาร ผู้ประกอบการห้างร้าน ร้านค้าบนถนนค่ะ ไม่วางกีดขวาง รวมไปถึงการล้ำหน้าขึ้นมานะคะบริเวณพื้นผิวถนน เกินขอบเขตที่ทางเทศบาลได้ระบุไว้ เพื่อเปิดทางให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว สามารถสัญจรนะคะเดินบนทางเท้าได้โดยสะดวก โดยที่ผ่านมานะคะเพราะว่าผู้ค้านะคะที่วางแผงบริเวณด้านหน้า ก็ให้ความร่วมมือขณะที่บางส่วนนะคะก็ได้มีการขอร้องนะคะให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะคะถึงความเดือดร้อนของผู้ใช้รถ รวมไปถึงประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่เดินบนท้องถนน นอกจากนี้นะคะได้มีการมอบหมายให้เจ้าที่ลงไปขอความร่วมมือประชาชน และก็ตรวจตราดูความเรียบร้อยเป็นระยะนะคะ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาไม่ให้ประชาชนนำสิ่งของร้านค้าต่างๆนะคะมาวางกีดขวางทางเท้า รวมไปถึงนะคะยังให้ทุกคนช่วยกันจัดเก็บอุปกรณ์ ที่นำมาวางสินค้านะคะเพื่อป้องกันปัญหาในระยะยาวด้วยค่ะ